สีครับมันตัวเนี้ยครับมันจะแห้งไวมากเลยครับของ Nippon Paint เนี่ยครับผมก็แห้งไวภายในแค่สามสิบนาทีผมแต่ผมทิ้งไว้เป็นชั่วโมงครับจนแบบมายิงแบบนี้ครับไม่มีการที่แบบจะติดมืออะไรเลยนะครับผมอ่าในส่วนลักษณะจะประมาณนี้ครับ ส่วนช่องว่างที่เหลือครับผมก็ไปเจอเศษไม้ครับผมที่ตัดไว้นานแล้วนะครับก็นำมาทำการซอยแบบนี้ครับผมแล้วก็จะนำไปยิงเลยนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ก็จะแตกต่างกับเขาไปหน่อยครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับมันเป็นงาน DIY นะครับผมอ่าก็จะยิงไปเลยครับแบบนี้ครับผม อ่าในส่วนชิ้นงานนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม อ่าสวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่องครับแต่ว่าเด็กกรเนี่ยผมก็จะหามาใส่ทีหลังครับนี่ก็เอานำมาให้ดูเฉยครับเพราะว่าทางนั้นเป็นทางวิ่งของน้องหมาเนี่ยแหละครับผมผมก็เลยทำกั้นไว้ก่อนนะครับผมเพื่อที่แบบน้องหมาจะเข้ามาอุจจาระหรือว่ามาถ่ายอย่างนี้ก็กันได้ระดับหนึ่งนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ